ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับณชายป่าเขมร มีวัดป่าเก่าแก่อยู่แห่งหนึ่งตั้งอยู่ในป่าลึก มีเจ้าอาวาสอยู่รูปหนึ่งชื่อว่าหลวงตาสิน ท่านได้ประจำอยู่ที่วัดป่าแห่งนี้มาเนิ่นนาน ในช่วงออกพรรษา หลวงตาสินท่านจะออกธุดงค์ไปในป่าลึก เพื่อที่จะละกิเลส บำเพ็ญเพียรภาวนา และอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้แก่เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย รวมถึงแสดงธรรมระหว่างการเดินทาง และในคราวนี้ก็เช่นกัน มีอะไรเหรอครับหลวงตา ในช่วงออกพรรษานี้ หลวงตาจะออกธุดงค์เข้าไปในป่า ถ้าพระน้อยอยากฝึกจิต และบำเพ็ญเพียรภาวนาแล้วก็ จงเตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้ด้วยล่ะ ครับหลวงตา เรา จะไปที่ไหนกันเหรอครับ เราจะเข้าไปในป่าฝั่งเขมร แถวนั้นมีหมู่บ้านอยู่แห่งหนึ่ง หลวงตาเคยไปเมื่อนานมาแล้ว แล้วมันจะน่ากลัวไหมครับหลวงตา สถานที่ใดที่เงียบสงบ ก็ใช้ได้ทั้งนั้นแหละ การไปธุดงค์ก็คือการไปฝึกจิต และละจากกิเลสทั้งหมด พระน้อยเองก็จงตั้งจิตให้มั่นเข้าไว้ล่ะ จะได้บรรลุธรรมโดยเร็ว พระน้อย พระที่เพิ่งบวชใหม่ได้ไม่นาน ด้วยความที่ท่าน มีความสนใจในทางธรรม ท่านจึงขอติดตาม เดินทางไปกับหลวงตาสินในครั้งนี้ด้วย ก่อนจะออกธุดงค์นั้น หลวงตาก็ได้สั่งให้พระน้อย เตรียมข้าวของที่จำเป็นเอาไว้ใช้ในการออกเดินทาง ซึ่งพระน้อยผู้ที่ไม่เคยออกธุดงค์มาก่อน ท่านก็ไม่รู้ว่าตน ควรจะเอาอะไรไปบ้าง นี่พระน้อย หลวงตาบอกแล้วใช่ไหม ให้เอาไปแต่ของที่จำเป็นเท่านั้น แบบนี้มันเกินไปนะ เราสองคนขนไปไม่หมดหรอก ก็นี่แหละครับหลวงตา เราไปกันตั้งหลายวัน ของพอใช้อย่างแน่นอนครับ เอาไปแต่ของที่จำเป็นไว้ใช้ดำรงชีพก็พอแล้ว ไม่ใช่ของที่ทำให้ตัวเองรู้สึกสะดวกสบาย เราไปคราวนี้ เราจะไปแสวงธรรม จะได้เห็นธรรม อยู่กับธรรมชาติ ถ้าเยอะขนาดนี้ พอไปไม่ถึงหน้าวัดเราก็เหนื่อยกันแล้ว มาถึงวันที่ทั้งสองท่านจะออกเดินทาง พระทั้งสองรูป ได้เริ่มออกเดินทางแสวงธรรมกันไปในป่า บรรยากาศในเช้าวันนี้ ช่างสดใสและเย็นสบายเป็นอย่างมาก เหล่าวิหกนกน้อยในป่าร้องดังกังวาน เหมือนกำลังต้อนรับท่านทั้งสอง กับการเดินธุดงค์ในครั้งนี้ ไม่นานพระทั้งสองรูปก็ได้เดินทางมาถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ซึ่งบรรยากาศกลับดูเงียบสนิท ไม่เหมือนกับครั้งที่หลวงตาสินเคยมาเมื่อนานมาแล้ว เมื่อทั้งสองเดินเข้ามาในหมู่บ้าน ก็มีชาวบ้านจำนวนหนึ่ง ได้เข้ามาทักทายกราบไหว้ท่านทั้งสอง หลวงตาสินรู้สึกถึงความกลัวในตัวของชาวบ้าน ท่านจึงเอ่ยปากถามขึ้นว่า เกิดอะไรขึ้นหรือโยม หมู่นี้สัตว์เลี้ยงของพวกข้าได้ล้มตายกันแทบทุกวัน ไม่รู้ว่าเป็นเพราะตัวอะไร เข้ามากัดกินเป็ดไก่ของพวกข้า วันก่อนก็เป็นวัวควายของตาผุย สักวันมันคงจะมาทำร้ายพวกข้าเป็นแน่ คืนก่อนระหว่างที่ข้านอนอยู่ ข้าก็ได้ยินเสียงควายของข้าร้องดัง พอข้าวิ่งออกไปดู ก็เห็นตัวอะไรบางอย่าง วิ่งเข้าไปในป่า ตัวมันใหญ่มากเหมือนหมีควาย ข้ามองไม่ทัน รู้ตัวอีกที ควายของข้าก็ตายกันไปหมดคอกแล้ว เมื่อได้ยินดังนั้น หลวงตาสินผู้ที่มีจิตใจเปี่ยมไปด้วยความเมตตา ท่านจึงมีความตั้งใจที่จะปักกลดใกล้ๆหมู่บ้านแห่งนี้ ใกล้ๆนี้มีวัดเก่าอยู่แห่งหนึ่ง เมื่อก่อนมีเจ้าอาวาสอยู่รูปหนึ่งจำวัดอยู่ แต่ตอนนี้ท่านไม่อยู่แล้ว ไม่รู้ว่าหายไปไหน พวกท่านจะไปปักกลดอยู่ที่นั่นก็ได้นะ เพราะว่ายังไงเสีย ก็ดีกว่าการตากน้ำค้างอยู่ข้างนอกแบบนี้ อีกอย่าง มันก็จะได้ปลอดภัยจากพวกสัตว์ต่างๆในป่า อาจจะมีทั้งเสือสิงห์ต่างๆ และสิ่งที่น่ากลัว ที่พร้อมจะออกมาในเวลากลางคืนเป็นได้
ซึ่งพอได้ยินแบบนั้นพระน้อยรู้สึกกลัวขึ้นมา ท่านจึงเอ่ยปากกับหลวงตาว่า
คือหลวงตาครับ วันนี้เรา ไปปักกลดในวัดเก่าก่อนก็ดีนะครับ ก็ดีเหมือนกันนะ อาจจะเงียบและสงบ เหมาะกับการเจริญศีลภาวนาก็ได้
หลวงตาไม่ได้ปฏิเสธพระน้อยแต่อย่างใด เพราะท่านรู้สึกถึงความผิดปกติ และเหมือนมีอะไรบางอย่างที่ไม่ชอบมาพากล เมื่อทั้งสองได้แสดงธรรมกันเสร็จแล้ว ก็ได้เริ่มเดินทางไปยังวัดเก่าทันที ซึ่งมันก็อยู่ในป่าไม่ห่างจากตัวของหมู่บ้านมากนัก ระหว่างการเดินทาง ท่านทั้งสองก็ได้ตั้งจิตภาวนากำหนดสมาธิไปด้วยเพื่อเป็นการฝึกฝนจิตใจและใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ไม่นาน พระน้อยก็เห็นยอดของโบสถ์เก่าที่โผล่เหนือยอดไม้ขึ้นมา
นั่นไงครับหลวงตา ข้าเห็นแล้ว รีบเดินกันเถอะครับ เข้าไปพักกันในนั้นดีกว่า ไปกันเถอะ
เมื่อทั้งสองเดินทางมาถึงหน้าวัดเก่า บรรยากาศโดยรอบกลับเงียบสนิท บริเวณตามรั้วและผนังของวัด มีทั้งหยักไย่และเถาวัลย์ที่เกาะอยู่ สภาพดูทรุดโทรมเหมือนวัดเก่าแก่มานานนับหลายสิบปี ทั้งสองท่านจึงตัดสินใจเดินทางเข้าไปในวัดนั้น แต่ในจังหวะที่หลวงตาสิน ได้ก้าวเท้าเหยียบย่ำลงไปในเขตวัดนั้น หลวงตาสินผู้ที่เป็นพระที่มีวิชาแก่งกล้า ก็ได้สัมผัสถึงอะไรบางอย่าง
รู้สึกว่า เราจะไม่ได้อยู่กันแค่สองรูปนะ ระวังตัวด้วยล่ะ ว่าไงนะครับหลวงตา มีใครอยู่ที่นี่งั้นเหรอครับ ตอนนี้ยังไม่รู้หรอก
พระน้อยผู้ที่กำลังงงและกลัว ยังไม่เข้าใจถึงคำพูดของหลวงตา เพราะสภาพของวัดแห่งนี้ มันดูเก่ามาก จนไม่น่ามีพระสงฆ์รูปอื่นจำพรรษาอยู่ ทั้งสองเดินเข้าไปในวัด และได้เดินสำรวจตามที่ต่างๆ ก็ยังไม่เห็นวี่แววของสิ่งมีชีวิตใดๆอยู่เลย หลังจากที่ได้สำรวจดูบริเวณรอบๆมาสักพัก หลวงตาจึงตัดสินใจ ที่จะปักกลดใต้ต้นไม้ใหญ่แห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ไม่ห่างจากป่ามากนัก ทั้งสองได้ช่วยกันปักกลดและเก็บข้าวของ เพื่อที่จะเตรียมนั่งสมาธิบำเพ็ญเพียรภาวนาอย่างที่ตั้งใจเอาไว้ เมื่อตะวันลับขอบฟ้าไป ความมืดต่างๆค่อยๆเข้ามาเยือน สายลมเย็นๆเริ่มพัดมา เสียงวิหกนกหาเริ่มเงียบสนิท กลางดึกของคืนนั้นเอง ระหว่างที่พระทั้งสองท่านกำลังนั่งสมาธิบำเพ็ญเพียรภาวนากันอยู่ ก็ได้มีอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่รอบๆกฎ เสียงนั้นเหมือนกำลังย่างกายเข้ามาใกล้ ทางด้านพระน้อยนั้น ด้วยความที่ท่าน เพิ่งจะเคยออกธุดงค์เป็นครั้งแรก และจิตใจของท่านก็เริ่มมีแต่ความกลัว ท่านจึงตกใจและตื่นกลัวกับสิ่งที่เกิดขึ้น หลวงตาสินจึงได้เอ่ยปากขึ้นว่า
สงบจิตสงบใจเอาไว้ อย่าให้ความกลัว ครอบงำจิตใจได้
เกิดอะไรขึ้นครับหลวงตา มันคือเสียงตัวอะไรเหรอครับ ผมกลัวครับหลวงตา
อยู่ในกฎเอาไว้ อย่าออกนอกกฎเป็นอันขาด ตั้งใจทำสมาธิเอาไว้
ครับหลวงตา เมื่อพระน้อยได้ยินสิ่งที่หลวงตาเอ่ยขึ้น จิตใจของท่านที่กำลังมีแต่ความกลัวก็ได้สงบลง เพียงแค่ไม่กี่ประโยคของหลวงตา ทำให้พระน้อยนั้นมั่นใจว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ขอแค่ท่านได้อยู่ใกล้กับหลวงตาผู้นี้ ท่านก็จะรอดพ้นจากสิ่งชั่วร้ายได้อย่างแน่นอน ไม่นาน ก็มีอสูรตนหนึ่ง ได้ปรากฏตัวขึ้นในเงามืด ตัวของมันใหญ่โตราวกับหมีป่า แถมยังมีหน้าตาที่น่าเกลียดน่ากลัว มันย่างกายออกมาพร้อมกับถือท่อนไม้ขนาดใหญ่ในมือ มันร้องคำราม และพร้อมที่จะพุ่งเข้าไปหาพระทั้งสองท่าน
หยุดสร้างเวรสร้างกรรมได้แล้วโยม สิ่งที่โยมทำ มันมีแต่จะทำให้คนอื่นเดือดร้อน ไม่งั้นอาตมาต้องหยุดโยมไว้ที่นี่แหละ
อสูรตนนั้นไม่ได้ตอบโต้อะไรกลับไป หลวงตาสินที่เห็นว่าการพูดดีๆนั้นไม่ได้ผล ท่านจึงได้หลับตาและพนมมือขึ้น และได้ท่องมนต์บางอย่างเพื่อจัดการกับอสุรกายตนนี้
หยุดเถิดโยม อาตมาไม่อยากทำร้ายโยมอีก ถ้าโยมยังทำบาปทำกรรมไม่หยุด ไม่เว้นแม้แต่พระก็จะกลายเป็นผีที่หิวกระหาย ติดอยู่ในป่านี้ตลอดไป อาตมาช่วยได้แค่เตือนสติโยม และแผ่เมตตาให้ โยมต้องบำเพ็ญเพียรศีลภาวนา เพื่อที่โยม จะได้ไปผุดไปเกิดเสียที
เช้าวันรุ่งขึ้น ผู้ใหญ่แสงและชาวบ้านได้นำข้าวปลาอาหาร มาถวายแด่พระทั้งสองรูป หลวงตาและพระน้อย จึงได้เล่าทุกอย่างให้ชาวบ้านฟัง ซึ่งแท้ที่จริงแล้ว อสุรกายตนนั้นก็คือเจ้าอาวาสคนเก่าของวัดแห่งนี้นั่นเอง ด้วยความที่ท่านนั้นมีความโลภและหลงไหลในกิเลส รวมถึงฝักใฝ่ในวิชามนต์ดำจนวันหนึ่งควบคุมของเหล่านั้นไม่ได้ทำให้ของเหล่านั้นย้อนเข้าหาตัวเอง จนได้เป็นอสุรกายเฝ้าป่าไปในที่สุด พระน้อยที่ติดตามหลวงตาสิน และได้เห็นและรับรู้ทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้น ก็มีความศรัทธาและเลื่อมใสในตัวของท่านมากยิ่งขึ้น จริงอย่างที่ท่านว่า ไม่ว่าจะมีภัยอันตรายอะไรเข้ามา ขอแค่มีสติ ธรรมะก็จะคุ้มครองเราเอง ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ